สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับแพทนะคะในช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรักค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของปัญหาที่เรียกว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเนี่ยต้องเคยเจออย่างแน่นอนนั่นก็คือลูกท้องผูกนั่นเองแหมฟังแล้วนะคะอาจจะเป็นแบบอุ้ยตายแล้วเรื่องเล็กๆแต่ถ้าเรามีลูกเล็กๆแล้วเนี่ยโหเรื่องลูกท้องผูกเนี่ยมันเป็นอะไรที่เครียดแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่มากๆนะคะแต่วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณหมอว่าเรื่องของท้องผูกเนี่ยนะคะมีสาเหตุและก็วิธีการแก้อย่างไรได้บ้างนะคะวันนี้แพทย์ก็อยู่กับแพทย์หญิงศิริลักษณ์เจนุวัฒน์นะคะกุมารแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารโรงพยาบาลเด็กค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แหมเราเหมือนจะมาคุยกันเรื่องเล็กๆนะคะแต่จริงๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่แล้วมันไม่เล็กด้วยบางทีเนี่ยถ้าลูกถ่ายไม่ออกวันหนึ่งเครียดมาก
ค่ะ ค่ะ
เครียดจริงๆอยากจะถามคุณหมอว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นในเด็กทั่วๆไปเนี่ยจำเป็นไหมคะที่จะต้องถ่ายถ่ายทุกวัน
ไม่จำเป็นค่ะ คือการท้องผูกในเด็กเนี่ยจะถือว่าท้องผูกต่อเมื่อถ่ายเนี่ยอาทิตย์หนึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับสองครั้งต่อสัปดาห์ หรือว่าลักษณะถ่ายเนี่ยแข็งจนกระทั่งเด็กเนี่ยถ่ายเป็นเลือดนะคะ
อืม
หรือถ่ายจนก้อนใหญ่มากจนกระทั่งส้วมตันอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
จะถือว่าเป็นลักษณะของเรื่องของท้องผูก
เดี๋ยวนะคะคุณหมอมีขนาดถ่ายส้วมตันเลยเหรอคะ
มีขนาดนั้นมีขนาดนั้นค่ะ
มันแข็งมากขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะทีนี้กรณีที่เด็กถ่ายท้องผูกเรื้อรังมากๆ
อ๋อ
ก็คือเกินอายุแปดสัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยจะถือว่าเป็นเรื่องท้องผูกเรื้อรัง ซึ่งจะถือว่าเป็นปัญหา เพราะว่าการที่เด็กมีปัญหาเรื่องท้องผูกเรื้อรังนานๆเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องพัฒนาการของเด็กได้ หรือบางทีเรื่องของการเข้าสังคมของเด็กก็อาจจะมีผลได้หรือบางคนอาจจะส่งผลให้เบื่ออาหารหรือน้ำหนักลดได้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะเอ๊ะอย่างท้องผูกเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับพัฒนาการหรือว่าเข้าสังคมยังไงอะคะคุณหมอ
คือบางทีเด็กที่ไม่ถ่ายเนี่ยก็อาจจะ มีเรียกว่าลักษณะเป็นอุจจาระเล็ด คือ คือไม่ได้ถ่ายเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
แต่อุจจาระเล็ดเปื้อนกางเกงในตลอดพวกนี้มันก็จะส่งกลิ่นเหม็นเวลาเด็กไปเล่นกับเพื่อน
อืม
บางทีเพื่อนก็จะไม่เล่นด้วย
อีไม่อยากเล่นเหม็นอะไรอย่างงี้อ๋อค่ะอ๋ออันนี้ก็เป็นปัญหาในการเข้าสังคมอ๋อแล้วเรื่องของพัฒนาการนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือบางทีเด็กพวกนี้เนี่ยคือเหมือนกับว่าการฝึกหัดเรื่องการเข้าห้องน้ำเนี่ยมัน มันไม่เหมาะสมกับวัย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เด็ก
ค่ะ
มีอาการแบบปวดท้อง หรือเวลาจะไปเล่นอะไร
อื
หรือจะไปทำอะไรก็
ม
ก็จะทำได้ไม่เต็มที่ใช่ค่ะ
ทำได้ไม่คล่องตัวไม่สะดวก อ๋อแล้วอย่างนี้เนี่ยปกติแล้วสาเหตุของ การอาการท้องผูกเนี่ยมาจากอะไรได้บ้างคะ
ก็สาเหตุแบ่งเป็นหลักๆสามสาเหตุนะคะสาเหตุแรกก็คือเกิดจากโรคของระบบทางเดินอาหาร
ค่ะ
เช่น รูทวารตีบ รูทวารแคบหรือลำไส้ไม่มีปมประสาท
อือฮึ
ซึ่งพวกนี้เด็กมักจะท้องผูกตั้งแต่ช่วงเล็กๆแล้วก็อาจจะมีอาการเรื่องเลี้ยงไม่โตนะคะกลุ่มที่สองก็คือเป็นความผิดปกติของ
อือฮึ ค่ะ
ระบบนอกทางเดินอาหาร เช่นว่าลำไส้
ค่ะ
มีความผิดปกติของกระดูกสันหลังหรือลำไส้พวกนี้
อือฮึ
หรือว่าเป็นโรคไทรอยด์ทำงานน้อยเกินไป
ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่สามที่เจอบ่อยที่สุดคือไม่ได้มีสาเหตุชัดเจน แต่ว่าเกิดจาก พฤติกรรมเรื่องการกินอาหาร เรื่องการฝึกขับถ่ายที่ไม่เหมาะสมทำให้เด็กเกิดการท้องผูก ซึ่งกลุ่มนี้เจอบ่อยที่สุดนะคะ
ค่ะแม้แต่อันนี้อย่างอย่างข้อที่สามเนี่ยเรายังพอแก้ได้อย่างสองข้อแรกอะค่ะเป็นอาการที่เหมือนแบบเป็นมาตั้งแต่กำเนิด
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีวิธีสังเกตลูกเรายังไงคะว่าเอ๊ะอันนี้เป็นท้องผูกธรรมดาหรือว่าเป็นท้องผูกที่เกิดจากระบบอะไรต่าง
ส่วนส่วนใหญ่ในเด็กที่มีปัญหาตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยคุณพ่อคุณแม่มักจะรู้ เพราะว่ามันจะผิดปกติมากเด็กจะ
ๆอืม
ไม่ถ่ายเลย มีท้องอืด มีอาเจียน อาจจะมีเลี้ยงไม่โต หรือว่าสภาพร่างกายภายนอกก็อาจจะมีผิดปกติให้เห็นได้
อ๋อคือสังเกตเห็นชัดเจน
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็หรือว่าเป็นหรืออาจจะมีปัญหาตั้งแต่ว่าตอนช่วงคลอดมาแล้วก็คุณหมอตรวจพบตั้งแต่ตอนที่น้องคลอดออกมาใหม่ๆเลย อันนั้นส่วนใหญ่มักจะมีอาการชัดเจนค่ะ
อืมซึ่งสองข้อนี้ก็คือต้องรักษาอย่างจริงจัง
ค่ะ
ค่ะแล้วมีโอกาสหายขาดไหมคะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าสาเหตุเป็นอะไร
อืม
บางโรคต้องการการผ่าตัด บางโรคต้องการการกินยารักษา
ค่ะ
ค่ะ
อย่างข้ออันนี้ก็คือต้องรักษากับคุณหมอแต่ข้อที่สามเนี่ยค่ะมันเป็นวิธีการปลูกฝัง การทานอาหารการขับถ่าย แบบที่ถูกต้องเนี่ยเป็นยังไงคะคุณหมอ
ก็เอาเรื่องการฝึกการขับถ่ายก่อนนะคะ
ค่ะ
ปกติเนี่ยเด็กจะเริ่มพร้อมสำหรับการฝึกนั่งขับถ่ายเนี่ยเมื่ออายุประมาณสักขวบครึ่งถึงสองขวบ
อือฮึ
เราจะรู้ได้ไงว่าลูกพร้อมที่จะฝึกนั่งขับถ่ายแล้ว ก็คือดูว่าวัยนั้นเด็กจะเริ่ม เดินแข็งเริ่มวิ่งได้คล่องนะคะ อันที่สองคือเด็กสามารถนั่งได้นานพอสมควร ว่าเราต้องฝึกเด็กนั่งกระโถนนะคะ
อืม ค่ะ
อันที่สามก็คือเราต้องเริ่มสื่อสารกันรู้เรื่องพอสมควรเช่นเด็กอาจจะบอกได้ว่าปวดท้องจะเข้าห้องน้ำหรือสื่อสารกันสั้นๆได้พอสมควร
อือฮึ อืม อือฮึ ค่ะ
นะคะ พอเรารู้ว่าเด็กมีความพร้อมแล้ว แล้วก็เริ่มสังเกตว่าเออเด็กเนี่ยเริ่มกั้นปัสสาวะได้สัก สองถึงสาม ชั่วโมงเริ่มกั้นได้ ก็คิดว่าถึงวัยที่เด็กพร้อมจะนั่งฝึกการขับถ่าย เราก็จับเด็กมานั่งฝึกหัดขับถ่ายโดยอาจจะนั่งใน กระโถน หรือถ้าจะนั่งโถส้วมเนี่ยจะต้องเป็น
อือฮึ
มีที่ที่รองเบาะให้ให้เหมาะของให้เหมาะสำหรับเด็กนะคะ
ที่รองของเด็กค่ะ อือฮึ
แล้วก็เวลาสมมติว่าเราฝึกขับถ่ายช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะต้องให้รางวัลชมเชย เช่นว่าเหมือนถ้าเด็กร่วมมือฝึกนั่งกระโถนกับเราอย่างดี แล้วก็ถ่ายสำเร็จเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็รีบให้คำชมเชย
อืม
นะคะอันนี้ก็จะเป็นแรงกระตุ้นจูงใจที่จะทำให้เด็กเนี่ยฝึกขับถ่ายกับเรา
ค่ะ
แต่ช่วงแรกถ้าทำไม่ได้ก็ยังไม่ต้องไปดุไปว่าเด็กเพราะว่าพวกนี้มันต้องฝึกซ้ำบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ส่วนสำหรับเรื่องการกินอาหารเนี่ยก็ควรจะต้องกินอาหารให้เหมาะสมตามวัยนะคะ อย่างเด็กแรกเกิดถึงอายุหกเดือนเนี่ยจะกินนมอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
พอเด็กอายุหกเดือนก็จะเริ่มกินอาหารเสริม
อือฮึ
ตามวัยหนึ่งมื้อนะคะ ก็อาจจะเป็นโจ๊กใส่เนื้อสัตว์ใส่ผักพวกนี้นะคะหนึ่งมื้อ
ค่ะ
พอแปดเดือนก็สองมื้อ
อือฮึ
พอสิบเดือนก็จะกินเป็นโจ๊กสามมื้อ
ค่ะ
เด็กอายุหนึ่งขวบขึ้นไปเนี่ย กินข้าวเป็นอาหารหลัก ส่วนนมเนี่ยจะเป็นอาหารเสริมและเพราะฉะนั้นนมช่วงนี้ตั้งแต่อายุหนึ่งขวบขึ้นไปสามารถหัดให้กินนมจากแก้ว
อืม ค่ะ
หรือว่ากินนมจากกล่องได้แล้ว
อืม อืม
และเด็กตั้งแต่อายุเก้าเดือนขึ้นไปเนี่ยสามารถนอนยาวทั้งคืนได้โดยไม่ตื่นมากินนมกลางดึกแล้ว
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าของเราเนี่ยยังมีการฝึกที่ผิดอยู่ ส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ชอบให้เด็กกินนมขวดอยู่ขวบหนึ่งแล้วก็ยังถือขวดเดินไปเดินมา
อืม
หรือว่าบางทีกลางคืนเนี่ยก็ยังให้เด็กกินนมขวดตอนที่หลับไปแล้วตื่นมาก็ยังให้กินนมขวดกลางดึก เพราะว่าพอเด็กโตขึ้นเนี่ยเราต้องการกากใยอาหารเพิ่มมากขึ้น
อืม
การที่เราให้เด็กกินนมเป็นอาหารหลักเนี่ยกากใยอาหารมันจะน้อย เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าจะเจอเด็กท้องผูกได้บ่อยในเด็กช่วงขวบหนึ่งขึ้นไป
อืม
ซึ่งควรจะกินข้าวเป็นอาหารหลักแล้ว
อืม
แต่ยังกินนมอย่างเดียวเป็นอาหารหลักก็จะเจอได้เยอะใช่ค่ะ
ค่ะ ยังติดนมอยู่ คือจริงๆเรื่องนี้เนี่ยหุ่นแพทเจอมากับตัวคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่าน พอเราบอกว่าอุ๊ยลูกเริ่มโตแล้วนะเลิกนมกลางคืนได้แล้วล่ะเขาจะได้มาทานข้าวกลางวันมากขึ้น ทุกคนก็จะแบบอะไรขวบนึงยังเด็กอยู่เลยทำไมต้องรีบทำไมต้องใจร้ายกับเขาขนาดนี้ทำไมต้องตามตำราทุกอย่างคือจริงๆแล้วสิ่งที่ทำเนี่ยมันมีเหตุมีผลของมันใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างถ้าอย่างติดนมเนี่ยอุ๊ยปัญหาเยอะแยะถ้าไม่ใช่นมแม่ก็มีปัญหาเรื่องฟันอีกต่างหาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และอย่างเรื่องนมเนี่ยค่ะคุณหมอถ้าทานนมแม่กับทานนมผงเนี่ยมันจะทำให้มีปัญหาเรื่องท้องผูกต่างกันไหมคะ
คือส่วนใหญ่ต้องบอกว่าเด็กที่ทานนมแม่เนี่ยมักจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องท้องผูก เนื่องจากนมแม่เนี่ยการย่อยการดูดซึมค่อนข้างดีแต่สังเกตว่าเด็กที่ทานนมแม่เนี่ยมักจะถ่ายบ่อย
อือฮึ ค่ะ
แต่ก็มีบางคนเหมือนกันที่ไม่ค่อยถ่าย สองสาม วันถ่ายที หรือบางคนอาทิตย์หนึ่งถ่ายสักครั้งหนึ่งก็มี แต่ลักษณะของเด็กพวกนั้นเนี่ยจะท้องไม่ผูก ถึงแม้จะถ่ายน้อยแต่ลักษณะอุจจาระจะเป็นเนื้อนิ่มๆ
อืม
จะตรงข้ามกับเด็กที่ทานนมผสม ซึ่งส่วนใหญ่จะพบว่าลักษณะอึเนี่ยจะค่อนข้างแข็งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะจะเจอปัญหาท้องผูกได้ค่อนข้างบ่อยกว่าเด็กที่ทานนมแม่นะคะ
อืม อืมมีบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะแต่เราก็ฝึกเรื่องการขับถ่ายนะเราก็ให้ลูกทานอาหารที่มีกากใยนะทานตรงตามทฤษฎีเป๊ะแต่ลูกก็ยังท้องผูกอยู่
คือคือส่วนหนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่าอาจจะมีครั้งหนึ่งซึ่งเด็กเนี่ยเคย ท้องผูกถ่ายอุจจาระแข็ง พอเด็กถ่ายอุจจาระแข็งก็จะอาจจะเจ็บก้นหรืออาจจะมีแผล
ค่ะ ค่ะ
ฉีกขาดที่ตรงรูทวาร ทีนี้พอเด็กจะถ่ายครั้งต่อไปเนี่ยก็ทำให้เกิดการเจ็บ และเด็กก็จะกังวล
อืม
ทีนี้ก็แทนที่จะขับถ่ายแบบปกติเด็กก็จะเริ่มมีพฤติกรรมการกลั้นอุจจาระซึ่งพวกนี้ถ้าเราปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะกลายเป็นท้องผูกเรื้อรัง
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งบางทีเนี่ยการปรับพฤติกรรมเรื่องการขับถ่ายหรือการปรับเรื่องทานการทานอาหารอย่างเดียวอาจจะไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
กรณีนี้เนี่ยก็อาจจะต้องพบแพทย์ เพราะว่าอาจจะต้องมีการใช้พวกยาระบายเพื่อช่วยค่ะ
อืม ค่ะอืมอย่างยาระบายที่คุณหมอบอกเนี่ย จำเป็นแค่ไหนคะคือพ่อคุณแม่หลายๆท่านก็ไม่อยากใช้ยาเนาะคือพอฟังคำว่ายาแล้วจะแบบอุ๊ยจะดีเหรอลูกจะต้องทานยาระบายแล้วต่อไปจะต้องทานตลอดไหมหรือยังไง
ก็ยาระบายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคือเวลาพาลูกมาพบแพทย์นะคะ ส่วนใหญ่แพทย์ก็ต้องซักประวัติตรวจร่างกายก่อนว่าเออคิดว่าเป็นสาเหตุเนี่ยไม่ได้มีสาเหตุจากโรคทางกายอาจจะเป็นแค่เรื่องพฤติกรรม
อืม
ก็เราก็จะให้คำแนะนำกับพ่อแม่เป็นหลักอันที่หนึ่งเลยเพราะว่าพ่อแม่จะต้องเข้าใจ
ค่ะ
อันที่สองก็คือเรื่องการทานยา เพราะว่าการทานยาระบายในเด็กเนี่ยต้องทานต่อเนื่อง เพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยถ่ายอุจจาระนิ่มๆจนกระทั่งไม่กลัวเรื่องการถ่าย
อืม
เด็กจะไม่กั้นไม่มีพฤติกรรมกั้นอุจจาระแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องกินยาประมาณไม่น้อยกว่าหกเดือน
ค่ะ โอ้โฮ
ระหว่างที่มาติดตามอาการก็จะมีการปรับปรับยาตามอาการของเด็กนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดการติดยา เพราะว่ายาที่เราเลือกใช้ในเด็กเนี่ยมันจะเป็นยาที่ค่อนข้างปลอดภัยมากอยู่แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการปรับพฤติกรรมในเด็กไม่ใช่ว่าวันสองวันเราจะทำได้
ค่ะ
พวกนี้ต้องใช้เวลานะคะ
ค่ะแล้วอย่างถ้าพูดเป็นพวกน้ำผลไม้นี่ใช้ได้ไหมคะน้ำลูกพรุนหรือน้ำอะไรที่ทานแล้วแบบอื้อฮือแค่ผู้ใหญ่ยังขนลุกเลยค่ะ
คือคือส่วนใหญ่เนี่ยจะแนะนำให้เด็กหัดทานเป็นผลไม้สดมากกว่า เพราะว่าการที่เราไปส่งเสริมให้เด็กกินแต่น้ำผลไม้ก็เท่ากับเราไม่ฝึกให้เขาหัดการเคี้ยวการกลืนที่เหมาะสมกับวัย
อา อืม
งั้นก็หัดให้เป็นกินผลไม้สด แต่ถามว่าน้ำผลไม้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าดีให้กินผลไม้สดดีกว่า
นะคะ อืมค่ะก็หวังว่าในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคงจะได้ประโยชน์นะคะในเรื่องของอาการท้องผูกนะคะก็ฟังแล้วง่ายๆนะคะก็แค่เราต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ฝึกการขับถ่ายให้ถูกต้องแล้วก็เป็นระบบด้วยแต่ถ้าทั้งหลายทั้งปวงถูกต้องแล้วยังมีปัญหาเรื่องอาการท้องผูกอยู่นะคะแนะนำว่าควรจะมาพบแพทย์นะคะดีที่สุดวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะที่มาให้ความรู้กับเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะพบกับในช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรักได้ใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าค่ะวันนี้แพทและคุณหมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ